โอ้โหฝีมือตกมากเราเล่น เฮ้ย มันฆ่าตัวตายเฮ้ยกระสุนหมด <laughs> และแล้ววันนี้ผมก็กลับมากับเกม Call of Duty Mobile Season อะไรวะซีซั่น2ใช่ไหมเออน่าจะเป็นซีซั่น2แล้วแหละ <laughs> วันนี้ก็จะมาไต่ rank โชว์ไม่รู้ว่าฝีมือผมจะตกไปแค่ไหนนะเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานละผมมาทั้งทีเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาครับผมจะเล่น เอายิงปืนลั่นสักงั้นผมจะเล่นเป็นอะไรอะ เป็นปืนพกแล้วกันคุณผู้ชมเป็นปืนพก แล้วก็เล่นไต่ rank ผมน่าจะเล่นประมาณเกมเดียวนะเพราะว่าต้องไปทำงานต่อ ผมเนี่ยมันคนงานเยอะไงทุกคน เฮ้ย เป็นไงเล่า ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยไม่ต้องอิจฉานะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันหาได้ ตามร้านทั่วไปตามร้านเยอะเกิน ผมต้องจังหวะนี้ผมต้องสโมกออกไปนะครับ มันถึงกับโอ้ย เอาวะ บุกเข้าเจาะเข้าไปไม่ถึงเลยครับ อุ้ยเฮ้ย ก็เป็นสมันหลอย มันหลอยผมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปล้างแค้นมันให้ดู เฮ้ย แมปปืนเนี้ยมันต้องเล่นในแมปแบบสั้นๆนะครับ เฮ้ยมันตายไปแล้ว ผมเจอหนึ่งตัวอยู่ข้างบนเมื่อกี้โชคดีมากมันไม่เห็นผม อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเพื่อนเรา อะไรวะเนี่ยผมหลอนไปเองไม่ได้เล่นมานาน เฮ้ยอยู่ไหนวะ โดนหลอยแล้วอุ้ยไม่โดนโอ้โหฝีมือตกมาก ฝีมือตกมากแต่ก็ยังยิง headshot ได้อะ เฮ้ย ผมจังหวะนี้ผมต้องบอมตัวเองวะ มึงก็ต้องตาย เอาเฮ้ยไม่ตาย เดี๋ยวผมขอดูภาพช้า ไม่ตายเฉย คือแบบแค่บาดเจ็บ ระเบิดเลยมันไม่แรงเลยวะ โอ้โห รู้งี้ผมควักปืนยิงก็ดี เดี๋ยวจะมีเฮ้ย เฮ้ยปู้เฮ้ยโชคดี โชคดีสำลีแปะตูด <laughs> โอ้ย โอ้โหถ้าจะยิงกันอย่างนี้ก็ โหโหดร้ายกับผมเหลือเกินนะผมไม่รู้ว่าผมได้กี่คิวผมยังไม่เช็คแล้วกันเดี๋ยวรอเช็คตอนท้ายเกม เดี๋ยวเราจะซุ่มไปนะครับเฮ้ย โอ้โหซุ่มสักหน่อยมาทุกอย่างทุกทาง ไว้จะซุ่มไปสักหน่อยเอาจริงปืนเนี้ยผม ต้องเข้าไปยิงใกล้ๆอ่ะยิงไกลๆมันยิงไม่โดน เอาวะ เฮ้ยเพื่อนเป็นโล่ให้เราที เฮ้ยกระสุนหมดโอ้โหโชคดีครับที่เพื่อนปล่อย เรือ เป็นไงลิ้นเบิร์นเลย อยู่ข้างบนครับมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนทุกคน ข้างบนครับ อยู่ได้ไงวะ ยืนยิงแบบสบายใจ ยืนยิงเฮ้ยเพื่อนนายจะมาแย่งเหยื่อเราดิโอ้โหเพื่อนเขามาแย่งเหยื่อเฉยเลย ผมอุตส่าห์แอบมาลักลอย มา เสร็จไป1คิว เราต้องซุ่มโป่งไป เราจะไม่ใช้ skill ใดๆทั้งสิ้นครับผมจะ เฮ้ยมีคนใช้ snipe อะผมต้องวิ่งหลบก่อน อุ้ยต้องหนีก่อน เมื่อกี้มันโหม่หัวมา เฮ้ยจุ๊บเพื่อนแย่งคิวผมแก อุ้ยกระสุนจะหมดเลือดก็จะหมด เป็นไงละความแม่นของผม เฮ้ยเจอหนึ่งตัวครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยนึกว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่ยิงไม่แม่นเป็นไงล่ะ เปิดเกมมาเกมแรกจะมีใครใจแบบผมบ้างไม่ได้เล่นมาแบบ เป็นเดือนอะ มาเล่นแรงครับแถมใช้ปืนพก ความโหด ปืนเฉียวก็ตาย เลือดนายเหลือน้อย ทำไมเกมนี้มันนานจังวะทุกคน50 คิวเอง แสดงว่า เราเล่น เฮ้ย มันฆ่าตัวตาย โห ฆ่าตัวตายเฉย เดี๋ยวเอาปืนลั่น เอาจบ แบบผมไม่ได้ปิดด้วยอ่ะ โอ้โหยังน้อยก็ได้ที่3อ่ะ โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมก็ต้องกลับมาอีกแน่นอนครับเพราะว่าผมกลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า